ท่านผู้ฟังที่มีบุญทุกท่าน คุณโชคดีมากจริงๆที่ได้มาฟังคลิปนี้ เพราะบนโลกใบนี้มีคลิปนับล้าน แต่ไม่ใช่ทุกคนจะได้มาเจอกันในช่วงเวลาที่ดวงกำลังเปิด การที่คุณกดเข้ามาฟัง ไม่ใช่เพราะความบังเอิญ แต่เป็นเพราะพลังของดวงชะตากำลังนำพาคุณมารับฟังสิ่งที่สอดคล้องกับชีวิตในช่วงนี้ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอให้คุณเปิดใจฟังด้วยความสบาย ไม่ต้องคาดหวัง ไม่ต้องเร่งรีบ เพียงแค่ฟังไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะค่อยๆรู้สึกได้เองว่า พลังบางอย่างกำลังปรับจังหวะชีวิตของคุณให้ลงตัวขึ้น สำหรับชาวราศีกันย์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีที่ดวงชะตาเริ่มตอบแทนคนที่อดทนมานาน ที่ผ่านมา ชาวราศีกันย์จำนวนมาก เป็นคนที่ทำทุกอย่างด้วยความจริงใจ ทำงานหนัก รับผิดชอบสูง แต่กลับไม่ค่อยได้เครดิตเท่าที่ควร หลายคนรู้สึกว่าตนเองเป็นคนที่เก่ง แต่ไม่ค่อยมีโอกาส เป็นคนดี แต่ไม่ค่อยมีโชค ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะค่อยๆเปลี่ยนความรู้สึกนั้นไป ไม่ใช่แบบฉับพลัน แต่เป็นการเปลี่ยนแบบลึกและมั่นคง ดวงดาวในปีนี้ไม่ได้พาคุณไปเสี่ยง แต่พาคุณไปเลือก เลือกในสิ่งที่ใช่ เลือกในจังหวะที่ถูก และเลือกทางที่พาคุณไปสู่ความมั่นคงในระยะยาว นี่คือปีที่ชาวราศีกันย์จะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตไม่วุ่นวายเหมือนเดิม เรื่องที่เคยซับซ้อนจะค่อยๆคลี่คลาย และเรื่องที่เคยไม่ชัดจะเริ่มเห็นทิศทาง เมื่อชีวิตชัด การเงินจะชัดตาม พื้นดวงของชาวราศีกันย์เป็นดวงของคนที่มีสติปัญญาเป็นทุนเดิม คุณอาจไม่ได้เกิดมาเพื่อเสี่ยงโชคแบบคนอื่น แต่เกิดมาเพื่อบริหารโชค ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นปีที่คุณใช้สมองมากกว่าการฝืน ใช้ความเข้าใจมากกว่าความเหนื่อย และใช้การวางแผนมากกว่าการดันทุรัง โชคของคุณในปีนี้ไม่ใช่โชคที่ทำให้ตื่นเต้นชั่วคราว แต่เป็นโชคที่ทำให้คุณนอนหลับสบาย คุณจะเริ่มรู้ว่าเงินแบบไหนควรรับ เงินแบบไหนควรปฏิเสธ และเงินแบบไหนที่อยู่กับคุณได้นาน หลายคนจะเริ่มเปลี่ยนมุมมองเรื่องเงิน จากอยากได้เร็ว เป็นอยากได้มั่นคง และนั่นคือจุดที่ดวงชะตาเริ่มเปิด ในปีนี้ ชาวราศีกันย์มีเกณฑ์ได้รับโอกาส จากผู้ใหญ่ จากคนมีประสบการณ์ หรือจากคนที่มองเห็นคุณค่าที่คุณมี คุณอาจไม่ได้ต้องวิ่งหาคนเหล่านั้น แต่เขาจะเข้ามาหาคุณเอง ในช่วงเวลาที่คุณพร้อม นี่คือดวงของคนที่ ยิ่งนิ่ง ยิ่งมีค่า ยิ่งคุณไม่อวด ยิ่งคุณไม่เร่ง ยิ่งคุณไม่แข่ง พลังแห่งความมั่งคั่งจะยิ่งเข้ามาหาคุณ บางคนจะเริ่มเห็นช่องทางใหม่ในการทำเงิน จากสิ่งที่ตนเองถนัด จากประสบการณ์เดิม หรือจากความรู้ที่เคยคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา ปีนี้สิ่งธรรมดาในมือคุณจะกลายเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ และที่สำคัญ ดวงของชาวราศีกันย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นดวงที่เงินไม่รั่ว คุณจะเริ่มรู้จักเก็บ รู้จักรักษา และรู้จักต่อยอด ไม่ว่าจะเป็นเงิน ทรัพย์สิน หรือโอกาส พลังของปีนี้สนับสนุนให้คุณสร้างฐานะมากกว่าสร้างทาบ และนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ชาวราศีกันย์มีโอกาสร่ำรวยกว่าราศีอื่นในระยะยาว เพราะความร่ำรวยของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับวินัย สติ และการตัดสินใจที่รอบคอบ ในตอนต่อไป ฉันจะพาคุณไปดูต่ออย่างลึกซึ้งว่า การงานของชาวราศีกันย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะค่อยๆเปิดทางให้เงินไหลเข้ามาอย่างไร งานแบบไหนที่ทำแล้วเงินอยู่กับคุณ และจังหวะใดที่คุณคว้าไว้ เพื่อยกระดับชีวิตให้มั่นคงยิ่งขึ้น ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้คุณรู้ไว้ว่า พลังดีๆ ได้เริ่มเชื่อมโยงกับคุณแล้ว และนี่
เมื่อพลังดวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เริ่มตั้งหลักได้มั่นคง สิ่งแรกที่จะขยับตามมาอย่างชัดเจนในชีวิตของชาวราศีกันย์ คือเรื่องของการงาน แต่การเปลี่ยนแปลงในปีนี้จะไม่ใช่การเปลี่ยนแบบฉับพลัน ไม่ใช่การกระโดด ไม่ใช่การฝืนโชค หากเป็นการค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป อย่างมีเหตุผลและมีพลังหนุนอยู่เบื้องหลัง สำหรับชาวราศีกันย์ การงานในปีนี้คือประตูหลักของความมั่งคั่ง เงินจะไม่ได้เข้ามาแบบลอยๆ แต่จะเข้ามาพร้อมตำแหน่ง พร้อมบทบาท หรือพร้อมความรับผิดชอบที่มากขึ้น หลายคนจะเริ่มรู้สึกว่า งานที่ทำอยู่เริ่มให้ผลตอบแทนคุ้มค่ามากขึ้น หรืออย่างน้อยก็เริ่มเห็นทิศทางที่ชัดว่า ถ้าทำต่อไปจะไปถึงจุดไหน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีที่ดวงชะตาสนับสนุนให้ชาวราศีกันย์ได้ยกระดับตัวเองในสายงาน ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนตำแหน่ง การได้รับความไว้วางใจ หรือการถูกมอบหมายงานที่มีมูลค่าสูงกว่าเดิม คุณอาจไม่ได้ต้องเอ่ยปากขอ แต่ผลงานที่ผ่านมาจะเป็นสิ่งที่พูดแทนคุณ ดวงของคุณในปีนี้เป็นดวงของคนที่ยิ่งทำเงียบๆ ยิ่งมีคนมองเห็น หลายคนจะเริ่มมีชื่อในกลุ่มงาน ในองค์กร หรือในวงการของตนเอง ชื่อเสียงนี้ไม่ใช่ชื่อเสียงที่เสียงดัง แต่เป็นชื่อที่ถูกพูดถึงด้วยความเชื่อถือ และเมื่อชื่อของคุณมีคุณค่า เงินจะเดินเข้ามาหาเอง
สำหรับใครที่ทำงานประจำ ปีนี้มีเกณฑ์ได้ขยับรายได้จากความสามารถ ไม่ใช่จากความสนิท คุณจะเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำมีราคาสูงขึ้น บางคนจะได้ปรับเงินเดือน บางคนจะได้ค่าตอบแทนพิเศษ บางคนจะได้โอกาสใหม่ที่ทำให้รายได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนชาวราศีกันย์ที่ทำงานอิสระ ค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีที่คุณจับจุดเงินได้ชัด คุณจะเริ่มรู้ว่า ลูกค้ากลุ่มไหนควรเก็บไว้ ลูกค้ากลุ่มไหนควรปล่อย งานแบบไหนควรทำ และงานแบบไหนไม่คุ้มกับพลังชีวิต การตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก จะทำให้เงินไหลดีขึ้นอย่างน่าแปลกใจ ดวงปีนี้ไม่สนับสนุนให้คุณทำหลายอย่างพร้อมกัน แต่สนับสนุนให้คุณทำสิ่งที่ถนัด แล้วทำให้ลึก เมื่อคุณทำลึก รายได้จะหนา หลายคนจะเริ่มต่อยอดจากสิ่งที่ตนเองมีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ประสบการณ์ หรือทักษะเฉพาะตัว สิ่งที่คุณเคยคิดว่าเป็นเพียงเรื่องธรรมดาในสายตาคนอื่น กลับเป็นสิ่งที่มีมูลค่า ปีนี้ ชาวราศีกันย์มีดวงสร้างรายได้จากการให้คำปรึกษา การวางแผน การจัดระบบ หรือการถ่ายทอดความรู้ ยิ่งคุณทำด้วยความจริงใจ เงินจะยิ่งอยู่กับคุณนาน ที่สำคัญ ดวงการงานในปีนี้ไม่ใช่ดวงที่ต้องแข่งขันหนัก แต่เป็นดวงที่เลือกที่ยืนถูก คุณจะเริ่มหลีกเลี่ยงความวุ่นวาย หลีกเลี่ยงเกมอำนาจ และเลือกอยู่ในพื้นที่ที่ให้คุณเติบโตอย่างสบายใจ และเมื่อใจสบาย เงินจะไม่ไหลออก บางคนอาจมีความคิดอยากเปลี่ยนงาน หรือขยับเส้นทางอาชีพ ถ้าความคิดนั้นมาจากความอึดอัด ไม่ใช่อารมณ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถือเป็นปีที่เหมาะสม แต่การเปลี่ยนของคุณจะไม่ใช่การหนี เป็นการขยับขึ้น ขยับไปในจุดที่คุณมีคุณค่า และมีคุณพร้อมจ่าย ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในปีนี้ยังบอกอีกว่า คุณจะเริ่มเข้าใจคำว่าทำงานให้น้อยลง แต่ได้เงินมากขึ้น ไม่ใช่เพราะคุณขี้เกียจ แต่เพราะคุณฉลาดเลือก เลือกงานที่ให้ผลระยะยาว เลือกงานที่ต่อยอดได้ และเลือกงานที่ไม่ดูดพลังชีวิต นี่คือจุดที่ทำให้ชาวราศีกันย์มีโอกาสสร้างความมั่งคั่ง ได้มากกว่าหลายราศี เพราะคุณไม่ได้ใช้แรง แต่ใช้ปัญญา และเมื่อปัญญานำทาง เงินจะไม่หลงทาง
ในตอนต่อไป ฉันจะพาคุณไปดูต่ออย่างลึกซึ้ง เรื่องการเงิน ความรักที่เกื้อหนุนฐานะ สุขภาพที่ส่งผลต่อโชค และพลังเสริมที่ทำให้เงินอยู่กับคุณได้นาน ถ้าคุณยังฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้รู้ไว้ว่า เส้นทางความมั่งคั่งของคุณได้เริ่มขยับแล้ว
การเงิน ความรัก สุขภาพ และแรงหนุนที่ทำให้ความมั่งคั่งของชาวราศีกันย์มั่นคงยิ่งขึ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อการงานเริ่มตั้งหลัก เส้นทางรายได้เริ่มชัด สิ่งที่ตามมาอย่างเป็นธรรมชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือการเงินที่เริ่มนิ่ง และเริ่มเติบโตในแบบที่ควบคุมได้ สำหรับชาวราศีกันย์ การเงินในปีนี้ไม่ใช่ดวงของการได้มาแล้วหายไป แต่เป็นดวงของการรักษาเงินเป็น คุณจะเริ่มรู้สึกว่าเงินที่เข้ามาอยู่กับคุณนานกว่าเดิม ไม่รั่ว ไม่ไหลออกโดยไม่จำเป็น นี่คือปีที่ชาวราศีกันย์เริ่มเข้าใจคุณค่าของเงินในเชิงลึก ไม่ใช่แค่จำนวน แต่เป็นพลัง เป็นเครื่องมือ และเป็นความมั่นคงในชีวิต หลายคนจะเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมทางการเงินโดยไม่ต้องฝืน คุณจะรู้เองว่าอะไรควรจ่าย อะไรควรเก็บ และอะไรควรต่อยอด เงินในปีนี้มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากรายได้ประจำที่มั่นคง รายได้เสริมที่ใช้ความรู้ หรือผลตอบแทนจากการตัดสินใจที่ถูกต้องในอดีต ดวงดาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หนุนให้ชาวราศีกันย์เหมาะกับการสะสมทรัพย์มากกว่าการเสี่ยงแบบรวดเร็ว ยิ่งคุณเลือกเส้นทางที่มั่นคง ยิ่งมีโอกาสเห็นเงินก้อนชัดเจน บางคนจะเริ่มเห็นเงินเก็บที่ไม่เคยมีมาก่อน บางคนจะเริ่มมีทรัพย์สินที่ทำให้รู้สึกอุ่นใจ และบางคนจะเริ่มรู้ว่าตนเองไม่ขัดสนเหมือนเมื่อก่อนแล้ว นี่คือสัญญาณที่ดีมากในดวงชะตา เมื่อการเงินเริ่มมั่นคง เรื่องความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็จะเข้ามาในรูปแบบที่เกื้อหนุนชีวิต ไม่ใช่ฉุดรั้ง สำหรับชาวราศีกันย์ ความรักในปีนี้เป็นความรักที่เข้าใจและสนับสนุน คนที่เข้ามาจะไม่ทำให้ชีวิตคุณวุ่นวาย แต่จะทำให้คุณคิดเป็นระบบมากขึ้น มั่นคงมากขึ้น และมีแรงใจในการสร้างอนาคต ถ้าคุณมีคู่แล้ว ความสัมพันธ์จะค่อยๆพัฒนาจากความผูกพัน ไปสู่การวางแผนชีวิตร่วมกัน หลายคู่จะเริ่มคุยกันเรื่อง บ้าน ทรัพย์สิน หรือความมั่นคงในระยะยาว ความรักในปีนี้ไม่ใช่เรื่องอารมณ์ แต่เป็นเรื่องของการเดินไปข้างหน้าด้วยกัน ถ้าคุณยังโสด ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า มีเกณฑ์เจอคนที่มีวุฒิภาวะ มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ และมีพลังสนับสนุนดวงของคุณ คนคนนี้อาจไม่ได้เข้ามาแบบรวดเร็ว แต่จะค่อยๆเข้ามา อย่างมั่นคง และเมื่อเขาเข้ามา คุณจะรู้สึกได้ว่า ชีวิตคุณง่ายขึ้น ไม่ใช่หนักขึ้น ความรักแบบนี้คือความรักที่หนุนโชค หนุนฐานะ และหนุนดวงการเงิน ในส่วนของสุขภาพ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีที่ร่างกายของชาวราศีกันย์ต้องการการดูแลอย่างมีสติ ไม่ใช่การรักษา แต่เป็นการป้องกัน เมื่อคุณพักผ่อนเป็นเวลา กินเป็นเวลา และจัดสมดุลชีวิตให้ดี สุขภาพจะไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำเงิน ตรงกันข้าม เมื่อร่างกายแข็งแรง สมองจะปลอดโปร่ง การตัดสินใจจะเฉียบคม และโอกาสดีๆ จะเข้ามาได้ง่ายขึ้น นี่คือปีที่การดูแลสุขภาพเท่ากับการดูแลโชคของตัวเอง ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในปีนี้ ยังบอกอีกว่า คุณจะเริ่มเข้าใจพลังของความสงบ เมื่อคุณไม่เร่ง ไม่กดดันตัวเอง และไม่แบกทุกอย่างไว้คนเดียว ชีวิตจะไหลลื่นขึ้นอย่างน่าแปลกใจ ความมั่งคั่งในปีนี้ไม่ได้เกิดจากการฝืน แต่เกิดจากการวางใจในจังหวะที่เหมาะสม เมื่อคุณทำหน้าที่ของคุณอย่างดีที่สุด ผลลัพธ์จะมาเอง และเมื่อผลลัพธ์มา มันจะมาในรูปแบบที่คุณรับไหว ดูแลไหว และต่อยอดได้จริง ในตอนสุดท้าย ฉันจะพาคุณไปดูต่อว่า ความโชคดีของชาวราศีกันย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเปิดออกในช่วงใด เสริมดวงอย่างไรให้เงินอยู่กับคุณ และเส้นทางใดที่จะทำให้คุณก้าวสู่ความมั่งคั่งอย่างมั่นคงและยั่งยืน ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้คุณรู้ไว้ว่า ดวงของคุณกำลังถูกจัดวางให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้ว
จังหวะโชค การเสี่ยงที่เหมาะสม พลังเสริมดวง และบทสรุปความมั่งคั่งของชาวราศีกันย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อชีวิตของชาวราศีกันย์เดินมาถึงช่วงกลางและปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พลังของดวงชะตาจะเริ่มแสดงผลชัดเจนยิ่งขึ้น ในแบบที่คุณสัมผัสได้จริง นี่ไม่ใช่โชคที่ต้องวิ่งไล่ แต่เป็นโชคที่เดินเข้ามาในจังหวะที่คุณพร้อม หลังจากที่การงานตั้งหลัก การเงินเริ่มนิ่ง ความรักเกื้อหนุน และสุขภาพไม่เป็นภาระ สิ่งที่ตามมาอย่างเป็นธรรมชาติคือโอกาส โอกาสในปีนี้จะมาในรูปแบบที่ไม่กดดัน ไม่เร่ง และไม่บังคับ คุณจะรู้สึกได้เองว่าจังหวะนี้เหมาะ เรื่องนี้ควรรับ และเวลานี้ควรลงมือ สำหรับเรื่องการเสี่ยงโชค ดวงของชาวราศีกันย์ในปี สองพันห้
ห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ใช่ดวงของการหวังพึ่งโชคอย่างเดียว แต่เป็นดวงของการเสริมโชคด้วยสติ การเสี่ยงในปีนี้จะให้ผลดีเมื่อคุณทำด้วยความพอดี ไม่มาก ไม่โลภ และไม่ฝืน โชคจะมาในลักษณะได้เล็กแต่ต่อเนื่อง หรือได้จากโอกาสที่คุณมองเห็นก่อนคนอื่น บางคนจะได้โชคจากตัวเลขในช่วงที่จิตใจสงบ บางคนจะได้โชคจากคำแนะนำของผู้ใหญ่ หรือจากสัญญาณบางอย่างที่คุณเชื่อมโยงได้เอง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือโชคในปีนี้ไม่ทำให้คุณเสียสมดุล คุณจะไม่หลง ไม่เพลิน และไม่พาตัวเองไปอยู่ในจุดเสี่ยง นี่คือเหตุผลที่แม้โชคจะมาไม่หวือ แต่จะอยู่กับคุณได้นาน ในช่วงปลายปี ชาวราศีกันหลายคนจะเริ่มมองเห็นภาพชีวิตที่ชัดขึ้น คุณจะรู้ว่าตัวเองมาไกลแค่ไหน และกำลังจะไปทางไหนต่อ ความมั่งคั่งในปีนี้ไม่ได้วัดจากจำนวนเงินอย่างเดียว แต่วัดจากความรู้สึกอุ่นใจ อุ่นใจว่าคุณดูแลตัวเองได้ อุ่นใจว่าคุณมีทางเลือก และอุ่นใจว่าชีวิตไม่ได้เปราะบางเหมือนเมื่อก่อน นี่คือดวงของคนที่เริ่มมีอำนาจในการกำหนดชีวิตของตนเอง ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยังบอกอีกว่า คุณกำลังสะสมบุญวาสนา จากความตั้งใจ ความซื่อสัตย์ และความอดทนที่คุณมีมาตลอด สิ่งเหล่านี้กำลังแปรเปลี่ยนเป็นโอกาส ผู้สนับสนุน และเส้นทางที่มั่นคง คุณอาจไม่ได้ร่ำรวยเร็ว แต่คุณจะร่ำรวยจริง และเมื่อคุณร่ำรวย คุณจะไม่หลง ไม่กลัว และไม่ต้องดิ้นรน นี่คือความมั่งคั่งที่ดวงฟ้าเลือกให้ เพราะคุณคู่ควร ก่อนที่คลิปนี้จะจบลง ขอให้คุณรู้ไว้ว่า การที่คุณฟังมาถึงตรงนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คุณคือหนึ่งในผู้โชคดีที่พลังดีๆ เลือกให้มาเชื่อมโยงกัน ขอให้สิ่งที่คุณตั้งใจ ค่อยๆเป็นรูปเป็นร่าง ขอให้เงินที่คุณหามาอยู่กับคุณได้นาน และขอให้ความมั่นคง เติบโตขึ้นในชีวิตของคุณอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้โชคดีทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และร่วมกันน้อมรับพลังดีๆ ขอให้คำว่าสาธุ เป็นการเปิดทางให้สิ่งดีงามไหลเข้ามาในชีวิตของคุณ ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีที่ชาวราศีกันย์ได้ยืนอยู่บนเส้นทางของความมั่งคั่ง อย่างสงบ มั่นคง และยั่งยืน